ชั่วโมงการเรียนรู้ที่ 1 รายวิชาเกษตรอัจฉริยะแอทคอนโด ผู้เรียนรู้จะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับ 1. ความแตกต่างของการปลูกผักในแปลงปลูกโดยทั่วไป และการปลูกผักในคอนโด ซึ่งเห็นความแตกต่างของการปลูกผักในแปลงที่มีขนาดใหญ่ และการปลูกผักในพื้นที่ที่มีขนาดจำกัด 2. ปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพและการเจริญเติบโตของผัก ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ผัก ดิน น้ำ แสง และอุณหภูมิ 3. การคัดเลือกพันธุ์ผักที่มีความเหมาะสมที่จะนำมาปลูกในคอนโด ซึ่งจะทำให้ได้ผักที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้ปลูก และ 4. การเลือกพันธุ์ผักที่เหมาะสมที่จะทำให้เกิดการใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด